ประจุพลังงานฮวงจุ้ยยุค 9 รุนแรงกว่ายุคอื่น ถ้าสุขภาพแย่ลงอย่าประมาท ให้ทดลองปรับทางเข้าของพลังงานในห้องนอนตามที่ผมได้สอนไว้ ถ้ารู้จักสังเกตตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา พลังงานฮวงจุ้ยเปลี่ยนเข้าสู่ฮวงจุ้ยยุค 9 โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ที่ส่งผลให้พลังงานฮวงจุ้ยเปลี่ยนองศาการไหลเข้าของพลังงาน ท่านก็จะได้เห็นดารา นักร้อง พิธีกร หรือเน็ตไอดอล เจ็บป่วยด้วยโรคที่คาดไม่ถึง นั่นเป็นเพราะว่าประจุพลังงานฮวงจุ้ยยุค 9 รุนแรงกว่ายุคอื่นๆ ที่จะส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพ ดังนั้นตำแหน่งฮวงจุ้ยที่ส่งผลต่อสุขภาพมากที่สุดก็คือ ห้องนอน การแก้ไขเบื้องต้นที่สามารถทำได้ก็คือ 1. เปลี่ยนทางไหลเข้าของพลังงานเป็นด้านตรงข้ามกัน เช่น ถ้าไม่เคยเปิดหน้าต่างที่อยู่ตรงข้ามกับประตูเข้าห้องนอน ให้เปลี่ยนพฤติกรรม เปิดหน้าต่างรับลมก่อนนอนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง และปิดประตูห้องนอนไว้เสมอหลังจากเข้าออก 2. ถ้าสงสัยว่าในห้องนอนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่ส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในห้องนอน แล้วทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม ให้นำผ้าสีเทาไปคลุม แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สุขภาพสำคัญกว่าทรัพย์สิน การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อย่าคุ้นชินกับความเจ็บป่วย ให้ทดลองปรับเปลี่ยนพลังงานก่อนที่จะสายเกินไป ครับ